สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ ตำซั่ว ใส่หน่อไม้ ใส่แมงกะพรุนค่ะ ซื้อมาหลายใส่ให้มันหมด เสียดาย คิดอยากแบบนี้ ผักก็มีเท่านี้ล่ะ สะตอเอง เป็นทรงหิวข้าวแล้วก็เป็นทรงอยากใส่แบบจั่งซี้แหม ใส่ช้อนแหม ทรงอยากเป็นผู้ดีจั่งใดบุมื้อนี้ <laughs> มาเนี่ย โอ้โห หัวก็ฟูๆค่ะ ฟูโลด ตำบักหุ่งเฮิม ปี ช่วงนี้งานหลวงหลายหลาย มาก็มานอนก่อนค่ะ เมื่อย เมื่อยก็มานอนพัก นอนพักก็มาทำคลิป เอ้า เหนื่อยมันพัก เหนื่อยมันก็หายเนาะ เหนื่อยมาก อยากลาออกพะนะว่า หายเหนื่อยค่ะ หายเหนื่อยคือกัน แต่เงินบ่มี <laughs> ใช้มือก่อนนี่แหละ จำไว้เด้อ เด็กๆ เด็กๆเพิ่ง ยังบ่มีประสบการณ์การทำงานน่ะ หนึ่ง ไม่เลือกงาน ถูกละไม่ยากจน ไม่เลือกงานก็มีกินมีใช้ค่ะนะ ถ้าเรามัวแต่เลือกน่ะ ไม่ได้อะไร จะบอกให้ ไม่ได้อะไรเลย งานไม่มีก็เลือกอยู่นั่นแหละ เงินเดือนไม่เหมาะสมไม่อะไร ถ้าไม่ลองไม่รู้ ถือเป็นประสบการณ์อีหลี สะตอเขาเอง สะตอเขา อย่างผักกระจองลวก ลองก่อนดูก่อนนะ อย่างสินะ ลองดู ไม่ลองไม่รู้ ก็ไปฝึกงาน ไปทำงาน พอได้ดับไปสมัครงาน ไม่ตรงเอกกับที่ตัวเองเรียนมา ให้ตัดออกไปเลยจะบอกให้ ทุกวันนี้น่ะ ยากมากเลย เกือบ 50% ซะเอาเป็นอย่างนี้เลย ที่จะได้ทำงานตรงเอก หนูหนูเอ๋ย มีงานเป็นสิ่งที่ดี บางคนจบครูไปเป็นตำรวจก็ยังมีเนาะ สอบตำรวจได้ <laughs> บางคนเรียนครูมาอย่างเดียว เปิดธุรกิจส่วนตัว โอ้ รวยกว่าคัก ก็มีค่ะ บางคนรุ่งไปทางทำงานออฟฟิศ ขายของออนไลน์ รุ่งไปอีก ทุกวันนี้อย่าไปยึดติดอาชีพ มันทำเงินให้เฮาได้นะ เฮ็ดโลด ทำเลย แต่ขอเป็นอาชีพสุจริตเด้อ ที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น แมงกะพรุนลวกก็กึดดีดี อันใดพอแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้นั้นเฮ็ดไปก่อน ทำไปก่อน บอกก่อนเลย เป้าหมายของการทำงานคือ หาเงินเลี้ยงชีพ อีหลีเด้ ทุกวันนี้นะ อีหลีอะ ความจริงเลย เป้าหมายของแต่ละยุคมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ กับบางคนนี่ โอ๊ย ยึดติดเพื่อนก็ไม่เท่าไหร่หรอก ยึดติดจังหวัด ไม่อยากออกไปไหนเลย อยากอยู่แต่นี้ ไม่อยากไปไหน อยู่แต่นี่ บ่ได้หยังดอก ก็ได้อยู่หั่นล่ะ เมื่อก่อนฉันก็เป็น บ่อยากออก ก้าวข้ามไปไกล อยากอยู่แต่นี่ ย้านบ่เห็นแฟน บัดว่า ย้านบ่มีหมู่เที่ยว ย้านกลัวนู่นนี่นั่น แต่เราไม่รู้ เราไม่เคยคิดเลยว่า มันคือโลกใหม่ เปิดโลกใหม่ให้กับเรา นี่แหละ ไปโลด ภายใต้แผ่นดินนี่ไปโลด ภายใต้โลกนี่ ถ้าโลกใบนี้ให้โอกาสคุณแล้วนะ อย่าไปปฏิเสธมันนะ เฮ็ดภายในประเทศไทยนี่ก็ได้ ทั่วประเทศนี่เฮ็ดโลด ไปโลด รถก็มี เครื่องบินก็มี บ่ได้ยากเลยสมัยนี้ ทุกวันนี้นะ กับซุมล้าสถาบันหนึ่งเด้อ เรียนล้าสถาบัน ติอยู่นั่น ติอยู่นั่น ติ เรียนตรงนั้นไม่ดี อันนั้นไม่ได้ ยี่ห้อบ่ดี นู่นนี่นั่น ติหมด สุดท้าย สตาร์ท 15,000 ใช่อยู่ ถ้าเป็นมหาลัยดังๆ หลักๆ ระดับประเทศนั้น ก็เพราะว่าอยู่ ไม่เถียงหรอกอันนั้นน่ะ เหมือนว่า ขออนุญาตเอ่ย ขออนุญาตนะคะ ดิฉันก็จบมาจากราชภัฏนั่นล่ะ ราชภัฏบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ มาเรียนเป็นนู่นนี่นั่นว่านะ ดูถูกนะ อีหลี ฉันเคยโดนเด้ สมัยฉันเรียนนะ ฉันเรียนอยู่อุดรเนาะ ราชภัฏซอยกะเทยจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าไม่ใช่มหาลัยอิหยังก็ว่าไป ทุกมื้อนี้บ่ เฮ้ย <laughs> แก ไม่เกี่ยว ลาออกเรียนใหม่ ลาออกเรียนใหม่จนเฒ่าอยู่หั่นน่ะ บ่ได้หยัง ได้แต่ฝุ่นกับแกลบ กับเสียเงิน พ่อแม่ส่งเรียนบ่ได้หมดน้อยๆ เด้อนาง หมดหลายเติบเด้อหนู บางคนลาว่าซั่น มหาลัยเอกชนปานเป็นหุ้นส่วนพู้นล่ะ มีหมดเนาะ อยากหัว นี่ครับก็ได้อีก สอบได้หม่องนั่นหม่องนี่ ไม่อยากเรียนตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าพื้นฐานชีวิตจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไม่เหมือนกัน มีนะ เคยเจอ <laughs> หัว ฉันว่าแม่น บ่แม่นคนอื่นหรอก เป็นตัวเองอะ โทษลม โทษฟ้า โทษอากาศ จะไม่โทษตัวเอง เรียนว่าซั่น โรงเรียนไฮโซ โรงเรียนดีอะ ขึ้นอยู่กับตัวเรา คือเก่า เด้อหนู เห็นแถวบ้านก็บ่ได้จบโรงเรียนได้ล่ะ จบมัธยม โรงเรียนแถวบ้าน แต่เขาก็มีความขยันนะ อดทนนะ ขยันใฝ่หาความรู้ พากเพียร สุดท้ายเหรอ ติดแพทย์ ทุกวันนี้ทำงาน คุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตนะคะ ถ้าดูนะ เป็นตัวอย่างที่ดี ชาวไร่ชาวนา ขายเนื้อหมูส่งเรียน ติดแพทย์ เป็นแพทย์ เออ เนี่ย ก็ไม่เห็นเขาเลือกนะ หนังสือเขาก็อ่าน ซื้อมาจากเล่มเดียวกันที่เราอ่าน แค่นั้นเองแหละ สุดท้ายตัวเราสำคัญที่สุดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ